สวัสดีครับ ผม Supoet Srinutapong วันนี้จะมาอัปเดตครับผมตัว Insight นะครับใน Microsoft Teams ที่เป็นรูปแบบของชั้นเรียนนะครับ มีการปรับปรุงใหม่นะครับผมในการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้เลยนะครับ เก็บทุกร่องรอยดิจิทัลที่มีการทำกิจกรรมใน Teams นะฮะในชั้นเรียนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแชทนะครับ การตอบนะฮะการส่งงานนะครับ คะแนนที่ได้นะครับผมทุกกิจกรรมนะฮะนำมาวิเคราะห์ออกมาเป็นแดชบอร์ดให้กับคุณครูผู้สอนนะครับ ที่จะวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้เลยนะครับ ลองไปดูกันนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดท่านที่สร้าง Microsoft Teams เป็นแบบชั้นเรียนนะครับ สามารถที่จะเพิ่มนะฮะแถบชื่อว่า Insight นะครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกด้านขวานะครับ Add a tab นี่นะครับ แล้วก็ให้สืบค้นนะครับคำว่า Insight นะครับผม นี่ฮะ ก็จะเจอครับผม Insight ตรงนี้เลยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Save เข้ามานะครับ อันนี้คือผมทำไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มนะฮะ ก็จะได้แถบ Insight อย่างนี้นะครับ นี่คือชั้นเรียนนะครับผม จะเห็นว่ามีผู้เรียนทั้งหมดในห้องนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเครื่องหมายตกใจนะครับผมก็จะบอกว่ามีกี่คนนะครับที่ไม่ active นะฮะ คือไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนนะครับengagement น้อยอย่างนี้นะครับ หรือคนที่มีเนี่ยฮะ มีวันไหนเยอะวันไหนน้อยครับทำธุระอะไรนะครับ สามารถดูกิจกรรมนะครับว่าเป็นการสื่อสาร การส่งไฟล์งาน การส่ง assignment นะครับมีส่ง assignment ไหมนะครับ ใครส่งใครไม่ส่งเนี่ยครับ ก็มีการปรับปรุงหน้าจอนะครับผมนะฮะ มีการสั่งงานนะฮะ หรือทุกกิจกรรมก็ได้นะครับผมขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็จะดูให้ได้เลยนะฮะว่ามีการทำงานยังไงกี่คนกี่คนนะฮะ เป็นรายบุคคลนะฮะ เด็กที่มีเครื่องหมายตกใจก็คือเด็กที่เราต้องไปดูเป็นพิเศษนะ คือไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะฮะ ข้างบนนี้ครับผมสามารถที่จะฟิลเตอร์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้นะครับ สมมติว่าเราฟิลเตอร์ออกมาเป็นรายบุคคลดูนะฮะ นี่ครับ โอ้คนนี้ดีมากนะฮะ รายงานทั้งหมดนี่ครับ 100% นะฮะ ส่งงานครบนะครับ คะแนนก็ดีด้วยนะครับผม ทุกอย่างดีหมดอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกดูนะฮะ เป็นรายบุคคลได้เลยนะครับผม คะแนนตรงนี้ก็จะปรับปรุงนะครับ ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ หรือจะดูทั้งชั้นเรียนนะครับ ก็คือทั้งทุกคน all student อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คะแนนเฉลี่ยนะครับผม 133% อย่างนี้นะครับ ถ้ามีคะแนนเยอะๆเนี่ย ต่อเนื่องกันหลายวันก็จะเห็นเป็นกราฟนะครับ ว่าในแต่ละวันที่เด็กตอบคำถามเราเนี่ย คะแนนเป็นยังไงบ้าง วิ่งเป็นกราฟให้นะครับ เอาเมาส์ไปจ่อก็จะมีคะแนนบอกมานะครับ การส่ง assignment ตรงเวลาไหมนะครับ ตรงเวลากี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ไม่ตรงเวลากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้แบ่งออกมาเป็น assignment แต่ละอันที่ผมสั่งไป แล้วก็มีการส่งงานมานะครับ สรุปออกมาให้นะครับ มีเรื่องของการที่เราตรวจแล้ว feedback ให้กับผู้เรียนเนี่ยเร็วช้าแค่ไหนนะครับ เวลาที่เราเด็กส่งมาแล้วก็ตอบผู้เรียนเนี่ย อันนี้มีผลนะฮะ คือบางทีผู้เรียนก็คาดหวังครับว่าอาจารย์ผู้สอนจะตอบกลับไปหาเขานะครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายครับผมเป็นกล่องเรื่องของ communication activity ฮะการสื่อสารนะครับผม เห็นว่าใครสื่อสารอะไรเยอะน้อยนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้มีบอกว่า reaction นะครับ กด reaction เยอะนะครับ ใครมีการ reply เยอะนะครับนี่ฮะ reply 7 ครั้งนะครับ ใครมีการโพสต์เยอะที่สุดนี่ฮะ10 ครั้งนะฮะ reply โพสต์เยอะที่สุด เห็นเป็นเด็กเรียงเป็นชื่อเลยครับผมนะฮะปรับได้เลยว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม หรือดูทั้งหมดโดยรวมแล้วนะฮะใครมีปฏิสัมพันธ์มี engagement ในชั้นเรียนเยอะแค่ไหน นี่คือเรื่องของ communication นะครับ ก็จะเป็นทักษะต่างๆ แล้วก็ export ครับผมออกมาเป็น Excel ได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ครับอัปเดต insight ครับของ Microsoft Teams ครับผม